พญามารหรือพุทธะ จะขาวหรือดำ ก็ล้วนเป็นลูกพ่อพระผู้สร้าง เช่นเดียวกัน มารทั้งหลายต่างก็มาเพื่อฝึกฝน ขัดเกลา ออกข้อสอบ เพื่อยกระดับจิตวิญญาณเรา เพียงมีกายใจจิตวิญญาณที่ตื่นตัว พร้อมรับทุกสถานการณ์ ด้วยความเข้าใจ พร้อมเผชิญอย่างไม่ประมาท ขาดสติ พร้อมกับหมั่นขยายกายแสง ให้ขยายมากขึ้น ผ่านความรู้สึกตัวอันบริสุทธิ์ เพราะนี่คือเกราะป้องกันที่จะเสริมพลังกายใจ จิตวิญญาณให้สอดคล้อง สมดุลอย่างแท้จริง หนทางไม่ใกล้ไม่ไกล หากผู้เดินไม่วกวน